2 พฤษภา 2565 บอกเล่าเข้าฝัน แอดชอบมากตัวนี้ตัวเดียวเลย 30 หวยสูตรคูณงวดที่แล้วไม่เข้า รางวัลที่ 1 395 919 เลขท้าย 2 ตัว 58 เลขหน้า 859 และ 289 เลขท้าย 413 และ 508 งวดนี้ 100 ไปจนถึง 109 และ 930 ไปจนถึง 939 ใครชอบก็ตามกันได้นะคะ งวดที่แล้วแอดฝัน 16 ออก 19 ให้ 13 ออกเลขท้าย 413 สำหรับงวดนี้ แอดฝันว่าได้จับปลา2ตัว ตัวแรกเป็นปลาช่อนตัวใหญ่ แล้วยังกระดุกกระดิกตัวอยู่ ตัวที่สองคิดว่าน่าจะเป็นปลาแถบทางฝั่งปลาญี่ปุ่นไม่รู้ว่าปลาสายพันธุ์อะไร แต่มันตายแล้ว แล้วก็จับง่ายมาก ปลา2ตัว ปลาคือ8จับได้2ตัว 82 ตัวแรกเป็นปลาเป็น แอดคิดว่า 81 ตัวที่2ปลาตาย ตายแล้วก็คือ0ปลาก็คือ8 80 ต่อไปค่ะ ปก 16 มีนา 65 มีภาพปลา บนออก 867 ล่าง 03 อันนี้จะเป็นภาพตัวเลขเกี่ยวกับปลานะคะ ก็คือฝั่งทางหวยลาวเขาถ้าฝันถึงปลาก็จะมีตัวเลขดังต่อไปนี้นะคะ อันนี้แอดอ่านไม่ออกนะว่ามันเป็นอ่านว่าอะไรเพราะว่าอ่านแล้วมันเป็นภาษาลาวนะคะ แต่ให้ทุกคนดูตัวเลขได้เลย ใครชอบตัวไหน ต่อไป เป็นผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่1ที่ฝันเกี่ยวกับปลานะคะ คนคนนี้คือต่างด้าว เขาฝันว่าจับปลาใหญ่นะคะ ก็ถูกรางวัลที่1งวดวันที่ 16 มิถุนา 60 943142 ล่าง 47 ค่ะต่อไปเป็นคุณยายผู้โชคดีฝันว่าจับปลาได้เต็มรถเลย ก็ถูกรางวัลที่1เช่นกัน และพ่วงมาด้วยเลขท้าย3ตัวคือ 598 ถูกงวด 16 ตุลาคม 2562 รางวัลที่ 1 812564 ล่าง 15คุณตาฝันว่าได้จับปลาถูกรางวัลที่1คุณตาคนนี้ไปดูข่าวใน YouTube มานะคะเขาฝันว่าเขาไปกับหลานแล้วไปเจอปลาอยู่ในหลุม แล้วเขาก็จับปลาได้หลายตัวแล้วเขาก็จับจับจับแล้วเขาก็นำความฝันนั้นมาตีเป็นหวยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าปลานี่ก็น่าจะเป็น8ส่วน5นี่ก็คือน่าจะเป็นมือหรือเปล่า มือก็คือ5ปลา8อย่างเงี้ย เราก็โชคดีรับรางวัลที่1รับรางวัลที่1งวดวันที่1ธันวา64รางวัลที่1 077258เลขท้าย82เห็นไหมคะก็ฝันเห็นปลานี่ก็จะมี8 8เยอะเลยลุงต่อไป ก็คือเด็กจุกงวดที่แล้วเขาให้691นะคะ ซึ่ง ถ้าใครตัดซื้อเป็น61หรือว่า91หรือว่าก็ถูกค่ะ เพราะว่าตัดซื้อก็ยังไงก็ถูกอยู่แล้ว และงวดนี้ เขาให้มาก็คือ 589 ซึ่งไปเอามาจากภาพหน้าปกที่มีรูปปลางวดวันที่ 16 มีนาก็คือเลขหน้า 985 ใช่ แล้วก็ไปตรงกับคุณยายที่โชคดี ถูกรางวัลที่ 1 พ่วงเลขท้าย 598 โอเคนะคะทุกคนสำหรับงวดนี้นะคะ แอดชอบ 4 ตัวนี้ 81 82 30 และ 70 ค่ะ ก็สำหรับงวดนี้นะคะ ขอให้ FC ทุกท่าน ปังๆ เฮงๆ นะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้แอดด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย